หลายคนสงสัยว่า เศรษฐีในเมืองไทยนั้นประสบความสำเร็จจากแค่การทำงานลงทุนอย่างเดียว ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มีเศรษฐีหลายคนที่มีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อในสิ่งลี้ลับมากมาย เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมดวงชะตา ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต หนึ่งในฆราวาสที่เจ้าสัวนับถือ คือเซียนแปะโรงสี หรืออาจารย์โง่กิมโคย หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในนามเซียนแปะโรงสี ชายชาวจีนเชื้อสายแต้จิ๋วที่มีตัวตนอยู่จริง และมีชื่อไทยว่าณทีทองสิริ ตลอดชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความขยัน อดทน และคุณธรรมที่ผู้คนยังคงเล่าขานจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 6 โง่กิมโคย อพยพจากเมืองจีนเข้ามาที่ประเทศไทยในย่านปทุมธานี ตอนนั้นเขาไม่มีอะไรเลย นอกจากสองมือและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ต้องทำงานรับจ้างเป็นแรงงานทั่วไป เพื่อแลกกับข้าวปลาอาหารประทังชีวิต แต่สิ่งที่แตกต่างจากใครหลายคนก็คือ ความมุ่งมั่น ขยัน และการใช้ชีวิตด้วยความสุจริตทำให้เขาค่อยๆเป็นที่รู้จัก และเป็นที่รักของผู้คนรอบตัว ไม่นานนักจากแรงงานธรรมดา เขาได้เข้ามาทำงานในโรงสีข้าวในย่านปทุมธานี และด้วยความซื่อสัตย์และขยันขันแข็ง เถ้าแก่โรงสีต่างๆ เริ่มไว้วางใจเขามากขึ้น กิมโคยค่อยๆเก็บหอมรอมริบ อดออม จนในที่สุดสามารถก้าวขึ้นมาเป็นพ่อค้าข้าวสาร และกลายเป็นหุ้นส่วนร่วมกับโรงสีบางโพใต้ จนได้มีโรงสีเป็นของตัวเอง ใช้ชื่อไทยว่าณทีทองสิริ จากชายจีนอพยพยากจน วันนี้เขากลายเป็นเจ้าของกิจการโรงสีที่มั่นคง แต่ถึงจะมีฐานะดีขึ้น เขาก็ยังคงเป็นคนเดิม คนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น เอื้อเฟื้อแก่คนตกทุกข์ได้ยากทำให้ชาวบ้านรักและเคารพเขาอย่างมาก เรื่องเล่าว่า วันหนึ่ง ท่านเห็นศาลเจ้าไม้เล็กๆ ริมน้ำที่ทรุดโทรมจึงพายเรือไปซ่อมแซมทุกวัน จนกลายเป็นภาพที่ชาวบ้านเห็นจนชินตา ความตั้งใจของเขาทำให้ชาวบ้านเริ่มเข้ามาช่วยการบูรณะศาลเจ้าเล็กๆ แห่งนั้น จนในที่สุดกลายเป็นศาลเจ้าขนาดใหญ่ และเมื่อถึงวันทำพิธีเฉลิมฉลองครั้งแรก ฝากลับมืดครึ้ม ลมแรงเหมือนจะเกิดพายุ แต่กิมโคยกลับไม่หวั่น เขาจุดธูปทำพิธีไหว้บูชา สักครู่เดียว ท้องฟ้าที่มืดครึ้มกลับโปร่งใสอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องนี้กลายเป็นที่โจทย์ขานว่า ชายผู้นี้ไม่ธรรมดา และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาในฐานะเซียนแปะโรงสี ขจรขจาย นอกจากความดีและน้ำใจ เซียนแปะโรงสียังมีความรู้ลึกซึ้งเรื่องฮวงจุ้ยและพิธีกรรมแบบจีน จึงมักมีผู้คนเดินทางมาขอคำปรึกษาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจัดบ้าน การทำธุรกิจ หรือแม้แต่เรื่องมงคลต่างๆ สิ่งที่น่าประทับใจคือท่านไม่เคยคิดค่าตอบแทนจากผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ ทุกคำแนะนำที่มอบให้มาจากความเมตตา และสิ่งหนึ่งที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของท่าน คือการใช้พู่กันจีน เขียนยันต์ภาษาจีนว่า เทียนกวนซื่อฟก อ่านว่า เทียนกวนสื่อฮก หมายถึง ฟ้าประทานพร แจกให้ผู้คนที่มาหา ยันนี้ต่อมาจึงถูกเรียกว่า ยันต์ฟ้าประทานพร มีลูกศิษย์และผู้ศรัทธามากมายเชื่อว่า หากบูชาจะทำให้ค้าขายดี มีโชคลาภทำมาหากินไม่อดตาย ยิ่งในหมู่พ่อค้าแม่ค้าและผู้ทำธุรกิจ ยิ่งนิยมบูชา เพราะเชื่อว่าจะดึงดูดลูกค้า จากที่เคยซบเซาก็กลับมาคึกคัก แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ ท่านสอนเสมอว่า ผู้ที่จะบูชาเซียนแปะโรงสี จะต้องทำมาหากินโดยสุจริต ไม่เอาเปรียบหรือเบียดเบียนใคร พรจึงจะบังเกิดผล เรื่องเล่านี้ยิ่งทำให้ผู้คนเคารพท่านมากขึ้น เพราะไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสิริมงคลเท่านั้น แต่ยังเป็นคำสอนให้คนใช้ชีวิตอยู่ในความดี แม้เมื่ออายุมากร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนก่อน แต่เซียนแปะโรงสีก็ยังคงช่วยเหลือผู้อื่น ให้คำปรึกษาและแจกยันเป็นขวัญกำลังใจโดยไม่เคยบ่นเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งวันที่ 16 มกราคม พศ 2527 ท่านก็จากไปอย่างสงบด้วยอายุ 86 ปี หลังจากท่านเสียชีวิต บรรดาลูกศิษย์และครอบครัวได้ร่วมกันสร้างศาลานทีทองสิริ ภายในวัดศาลเจ้า หรือวัดมะขาม จังหวัดปทุมธานี เพื่อรำลึกถึงคุณความดีของท่าน และยังคงมีการแจกยันต์ฟ้าประทานพร กับผู้ศรัทธาโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สืบต่อเจตนารมณ์ของท่านจนถึงปัจจุบัน ความหมายและที่มาของยันต์ฟ้าประทานพร ยันต์ฟ้าประทานพรเกิดขึ้นจากปลายพู่กันของเซียนแปะโรงสี อาจารย์โง่กิมโคย หรือนทีทองสิริ เดิมทีท่านเขียนเพื่อมอบให้แก่ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาที่มาอวยพรปีใหม่ หรือมาขอพรในโอกาสต่างๆ โดยตั้งใจแจกเป็นขวัญกำลังใจไม่คิดเป็นการค้า ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และแรงศรัทธาทำให้ผู้คนที่ได้รับยันต์นำไปบูชาจนเกิดผลด้านค้าขายทำให้มีการจัดพิมพ์ออกมาเป็นผ้ายันต์เพื่อแจกจ่ายแก่ผู้ศรัทธามากขึ้น และกลายเป็นยันต์ประจำตัวที่ผู้คนรู้จักกันดีจนถึงปัจจุบัน ความหมายของสัญลักษณ์บนผ้ายัน อักษรจีน 4 ตัว เทียนกวนซื่อหก แปลว่า เทพเจ้าฟ้าประทานพร เป็นความเชื่อในลัทธิเต๋าว่าเป็นเทพเจ้าที่คอยช่วยเหลือผู้มีคุณธรรมทำให้ชีวิตราบรื่นและเจริญก้าวหน้า เครื่องหมายถูก 3 ตัว หมายถึงคุณธรรม 3 ประการ ความซื่อสัตย์ ขยัน อดทน ทำสิ่งที่ดีงาม ความกตัญญู รู้คุณและตอบแทนบุญคุณของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติ หรือคนที่เคยช่วยเหลือ ความเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่กำลังจะช่วยได้ โดยไม่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน เส้นที่ม้วนดิ่งลงมาใต้เครื่องหมายถูก เปรียบเหมือนพรจากสวรรค์ที่ส่งลงมา เส้นขดซ้ายขวา 4 เส้น หมายถึงท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 ผู้คุ้มครองโลก ได้แก่ท้าวทัทรัตน์ทิศตะวันออก ท้าววิรุณหัก ทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ทิศตะวันตก ท้าวเวสสุวรรณ ทิศเหนือ เส้นขดด้านล่างสุด หมายถึงเทพสามตา ผู้เฝ้ามองโลกและปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ดอกจันซ้ายและขวา ด้านซ้ายหมายถึงการก่อเกิดสิ่งดีๆ ด้านขวาหมายถึงการปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไป ผ้ายันฟ้าประทานพร และจำนวนกา มีข้อถกเถียงว่า ผ้ายันดั้งเดิมของเซียนแปะโรงสีมีกี่กากันแน่ บ้างว่าเพียง1กาและ10กาเท่านั้น แต่ปัจจุบันมีการสร้างหลายแบบ โดยเชื่อว่ามีความหมายแตกต่างกัน เช่น 1 กา เสริมดวงเริ่มต้นชีวิตก่อร่างสร้างตัว 2 กา เหมาะกับธุรกิจความสวยความงาม เป็นพลังธาตุน้ำ 3 กา ใช้คู่กับ 8 กา ปัดเป่าพลังไม่ดี อาถรรพ์วิญญาณร้าย 4 กา ใช้คู่กับ 9 กา เหมาะกับธุรกิจโรงแรม การท่องเที่ยว 5 กา เหมาะกับสถาบันการศึกษา ร้านหนังสือ เครื่องเขียน 6 กา เหมาะกับร้านขายดอกไม้ ของสวยงาม หรือสถานบันเทิงเฉพาะทาง 7 กา ใช้กับคลินิกทำฟัน ธุรกิจการแพทย์ หรือบริษัทก่อสร้าง 8 กา เหมาะกับร้านอาหาร เครื่องดื่ม รวมถึงอาชีพข้าราชการ ทหาร ตำรวจ 9 กา ใช้กับร้านขายสังฆทาน เครื่องมือสื่อสาร เครื่องใช้ไฟฟ้า 10 กา เสริมความมั่งคั่งของที่อยู่อาศัย ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน สถานที่รับผ้ายันฟ้าประทานพร ศาลานาทีทองสิริ เซียนแปะ วัดมะขาม ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ที่นี่สามารถรับผ้ายันและรูปเซียนแปะได้ฟรี วัดศาลเจ้า จังหวัดปทุมธานี มีให้เช่าบูชาอย่างเป็นทางการ วิธีบูชายันต์ฟ้าประทานพร บอกกล่าวเจ้าที่ก่อนนำผ้ายันต์มาแขวน แขวนบนผนังโดยหันออกไปทางหน้าบ้านหรือหน้าร้าน ใช้กิมหวย หางนกยูง ปักกระถางธูปหนึ่งคู่ ติดตรงกลางด้านล่างของรูป ปักธูปห้าดอก ไม่ต้องจุด แขวนพวงมาลัยพลาสติกหนึ่งพวงไว้บนกรอบด้านบน หากต้องการบูชาด้วยดอกไม้สดก็สามารถทำได้ เปลี่ยนกิมหวย ธูปห้าดอก และพวงมาลัยปีละครั้ง นี่คือเรื่องราวของเซียนแปะโรงสี อาจารย์โง้ว กิมโคย หรือนที ทองศิริ ชายชาวจีนอพยพผู้เริ่มจากแรงงานธรรมดา แต่ด้วยความขยัน อดทน ซื่อสัตย์และเมตตา เขาไม่เพียงสร้างชีวิตตัวเองขึ้นมาใหม่ แต่ยังกลายเป็นที่พึ่งของชาวบ้านและเศรษฐีเมืองไทยมากมาย ตำนานยันต์ฟ้าประทานพร ที่ท่านมอบให้ลูกศิษย์และผู้ศรัทธา ไม่ใช่เพียงเครื่องรางเรียกโชคลาภหากแต่เป็นสัญลักษณ์เตือนใจให้ผู้บูชามีคุณธรรมสามข้อ คือ ความซื่อสัตย์ กตัญญู และเมตตา เพราะนี่คือหัวใจของการค้าขายที่แท้จริง แม้ท่านจะล่วงลับไปนาน แต่ชื่อเสียงและบารมีของเซียนแปะโรงสียังคงเป็นที่ศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ผู้คนยังคงเชื่อมั่นว่า หากทำมาหากินโดยสุจริต ตั้งใจและมีศรัทธา ก็จะไม่อดตาย และจะมีหนทางสู่ความเจริญรุ่งเรือง เรื่องนี้จึงย้ำให้เราเห็นว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการหวังพึ่งโชคลาภเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเพียร ความดี และศรัทธาในคุณธรรมที่เราลงมือทำด้วยตัวเอง และนี่คือมรดกที่เซียนแปะโรงสีฝากไว้ให้ลูกหลานคนไทย ตราบจนทุกวันนี้
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป